สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ หมอสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ คลิปนี้หมอจะมาให้ความรู้ของตัว ออกซิไฟเบอร์ เลย มันมีประโยชน์ยังไงช่วยอะไรบ้าง หนึ่งซองเนี่ยได้ไฟเบอร์ถึง ยี่สิบ กรัม มีทั้งชนิดที่ละลายน้ำและไม่ละลายน้ำ ก็ช่วยทำให้อุจจาระมันนุ่มไม่บาดก้น ลดการดูดซึมของไขมัน ลดการดูดซึมของน้ำตาล ลดการเกิดโรค เอ็น ซี ดี ต่างๆ พวกไม่ละลายน้ำก็จะพองในลำไส้ ทำให้มวลอุจจาระเพิ่มขึ้น กระตุ้นการบีบตัวลำไส้ ลดท้องผูก ช่วยทำให้เราอิ่มได้เร็วขึ้น ลดการกินจุกกินจิก ซึ่งใน ออกซิไฟเบอร์ มีไฟเบอร์ที่หลากหลายด้วย เป็นแบบว่าฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือบริสุทธิ์มากเลยนะ แล้วก็มีอินูลินเป็นพรีไบโอติกนะ เป็นอาหารของแบคทีเรียดีๆในลำไส้ ถ้าคุณกินอินูลินที่เพียงพอใน แอล ดี แอล คุณก็จะลดลง เพิ่มระบบภูมิคุ้มกันด้วย เพราะลำไส้เป็นแหล่งของภูมิคุ้มกันถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ มีทั้ง psyllium husk คือเทียนเกล็ดหอยนะ เป็นพืชธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ กระตุ้นการทำงานของลำไส้ ลดการท้องผูก All disease begin in the gut ลำไส้คุณสะอาด ลดโรคต่างๆค่ะ มันก็ช่วยกวาดลำไส้ ดีท็อกลำไส้ สารพิษต่างๆ ก็ไม่คั่ง ผู้หญิงเราต้องการไฟเบอร์ประมาณสัก ยี่สิบห้า ผู้ชายต้องการประมาณ สามสิบ ออกซิไฟเบอร์เป็นไฟเบอร์เสริมเฉยๆ ที่ช่วยว่าร่างกายเราไม่พอ อันนี้ประมาณได้ ยี่สิบ แล้วค่ะ แล้วคุณก็กินอาหารธรรมชาติให้มันได้ไฟเบอร์เพียงพอเพิ่มขึ้นด้วย